ครับพบกับ EP ที่2นะครับของ บรรยากาศของชายทะเลปากพนังนะครับวันนี้ พอดีมาธุระแล้วก็เลยพาหลานมาเที่ยวด้วยนะครับ พาหลานมาเที่ยวที่สถานที่นะครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่อำเภอปากพนังนะครับ เป็นอำเภอที่อำเภอปากพนังนะครับชายทะเลปากพนังนะครับ สวยมากครับบรรยากาศ ที่มีร้าน รวงร้านอาหารนะครับแต่รู้สึกว่าบรรยากาศช่วงที่ผมมานี่ อาจจะเป็นช่วงปิดร้านก็ได้ครับอาจจะเป็นบริการตอนกลางคืนนะครับผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นสถานที่ พักผ่อนหนึ่งสถานที่นะครับเป็นริมชายทะเลนะครับ ฝั่งข้างหน้าที่ผมชี้ไปนะครับเป็น ริมจะเป็นหาดที่เป็นโค้งของ แหลมตะลุมพุกนะครับพูดง่ายๆเลยหมายถึงว่าถ้าท่านจะไปแหลมตะลุมพุกนะครับท่านจะใช้ถนนเส้นนี้นะครับ เส้นที่ผมขับมาเมื่อกี้นะครับไม่ได้ถ่ายดูนะครับแล้วก็ท่านตรงไปเลยนะครับสุดท้ายของเกาะที่ผมบอกนะครับที่เป็นหัวแหลมตรงนี้จะเป็นพื้นที่ของหาดแหลมตะลุมพุกนะครับ บรรยากาศสวยมากนะครับ ทำไรอ่ะ ทำไรนี่ เอาเลย ไปใจไหมนี่ ไปใจมาไปใจมาที่มานี่เคยมา เคยมาครั้งมาแต่มายืนตรงนี้ เคยมาแล้วนะมายืนตรงนี้เลย โอเค ได้กินนมนี่ว่าจริง <laughs> ตอนนี้กินวิตามินซีเลย หลังใช้แป้งกินวิตามินซีเลยเว้ย เก่งจริงๆนะครับ ก็คือนี่บรรยากาศนะครับที่ผมพูดให้ฟังนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายไปดูเรื่อยๆนะผมก็จะเก็บ คลิปนะครับความยาวจะไม่ประมาณสัก2-3 นาทีนะครับ เก็บบรรยากาศสถานที่ผมมาธุระแล้วก็ถือโอกาสเก็บคลิป นะครับ อันนี้ก็เป็นที่ต่างๆมากเลยนะครับ นี่เป็นท่าเรือนะครับ เป็นท่าเรือ ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับ แต่คงจะใช้ไม่สมบูรณ์แบบนะครับรอดู อาการสะพานนะครับ ไม่ค่อยแข็งแรงมากครับ ส่วนตรงนี้ก็คือสามแยกที่จะเข้าไปอำเภอปากพนังนะครับ ตรงไปเป็นอำเภอปากพนังแล้วจะมีถนนรอบเมืองนะครับวิ่งรอบไปจนถึงไปออกสาย นครปากพนังนะครับ เราก็เลียบฝั่งทะเลไปเลยนะครับ ไปออกอำเภอหัวไทรนะครับ แต่ตรงนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอปากพนังนะครับ กับบรรยากาศสวยมากเลยนะครับหายากนะครับไม่มีชมง่ายๆนะครับสถานที่ โอเคนะครับฝาก แค่นี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ มาครับผม